ไปครับทีมต่อไป ยามาโนะ ญี่ปุ่นมาเลย ซ้ายมือนี่ โอ้โห หน้าตาเอาเรื่องเลย ซามูไร เฮ้ย ผู้เฒ่าเต่าปะเนี่ย ขี่เมฆด้วย อ่า Guardian เป็นน้องอะไรไม่รู้นะ หางยาว ต่อไปครับ สามก๊ก โอ้โห จีนจีนนะครับ Guardian เป็นมังกร น่ารักมาก เฮ้ย มีกวนอูด้วย มีลิโป้ สวัสดีครับ วันนี้เกม Hexonia นะครับ วันนี้จะไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ จะมา Review แต่ละเผ่านะครับ เรามาดูกัน เดี๋ยวจะเอาเผ่าที่สามารถเอาเงินในเกมซื้อได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปใช้เงินจริงนะครับ เผ่าแรกเลยที่เรามีคือเฟรเลียนี่นะครับ สีแดงๆเลย เก็บแอปเปิล ข้อมูลเผ่านะครับ หาญกล้า เผชิญผจญ ชนะทุกทนโชคร้าย โอ้โห ชาวเฟรเลียนั้นมองโลกในแง่ดีและมีเสน่ห์อันน่าหลงใหลยิ่ง พวกเขาไม่ชอบความขัดแย้ง หากแต่เมื่อเป็นเรื่องการปกป้องตัวเองแล้วกลับมีความสามารถสูงยิ่ง ถ้าคุณเผลอไปทำอะไรพวกพลโล่ของเขาเข้าแล้วก็ คุณจะได้รับการตอบแทนอย่างสาสมแน่นอน แถวล่างสุดนะครับพลโล่ Unit เพิ่มเติมก็คือเริ่มเกมโดยมีพลโล่ ก็ตีไม่แรงครับ แต่ว่าสวนกลับแรง แล้วก็เริ่มเกมด้วยการรวบรวมผลไม้ได้นะครับ Unit เฉพาะที่ต้องใช้เงินในเกมซื้อเพิ่มนะครับ ก็เป็นพลหน้าไม้ ระยะโจมตีไกลกว่าพลธนูก็พลธนูสองช่องหน้าไม้ก็สามช่อง แล้วก็ผู้พิทักษ์เมื่อเมืองถึงเลเวลนะครับ ที่มีอยู่แล้วก็คือ Stone Golem เวลาโจมตีศัตรูจะกระเด็นไปหนึ่งช่อง ส่วนที่ใช้เงินในเกมซื้อนะครับ จะเป็นผู้พยากรณ์ ก็มีความสามารถพิเศษเยอะแยะเลยครับ ใช้ skill โจมตีระยะไกลแบบกระจายหลายตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายในการโต้ตอบให้ unit เพื่อนเรานะครับ ต่อไปเป็นเผ่าฮันนะครับ ที่เราใช้เงินในเกมซื้อได้ บนยอดภูผาสูงเห็นท้องทุ่งกว้างไกล ชาวฮันมีความรู้เรื่องสินแร่เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพวกเขามีภูเขาอยู่รายล้อมรอบตัว หากต้องเผชิญกับพลหอก ที่สามารถโจมตีทะลวงสองเป้าหมายได้พร้อมกัน ก็ควรจะรีบหนีไป ตรงนี้ก็คือแถวล่างสุดนะครับพลหอกเราจะได้พลหอกตอนเริ่มเกม ซึ่งมันโจมตีทีนึงมันทะลุสองช่องนะครับ มีศัตรูสองตัวก็โดนสองตัวเลย ก็เริ่มเกมก็จะรวบรวมอัญมณีได้นะครับ Unit เฉพาะที่ต้องใช้เงินในเกมซื้อก็เรือเต่า Unit ทางทะเลแบบสู้ประชิด สามารถสกัดการเคลื่อนไหวศัตรู สามารถย้ายขึ้นบกได้เมื่อปราบเป้าหมายได้ อืม ส่วน Guardian หรือผู้พิทักษ์นะครับ เริ่มเลยก็จะมีเสือ มีค่าพลังโจมตีพลังป้องกันและการเคลื่อนที่ที่สมดุลกัน ส่วน unit พิเศษที่ใช้เงินซื้อก็เป็นนักบวชหญิงนะครับ ใช้ชีวิตตัวเองไปแลกควบคุม unit ฝ่ายศัตรูได้ตาหนึ่งนะครับ แล้วก็หรือไปเพิ่มผลการเคลื่อนที่ให้พวกเราหนึ่งหนึ่งตานะครับ เผ่าต่อไป อราบิส เผ่าโปรดของผมเลยนะครับเนี่ย โลกจักจารึกแต่นามของผู้มีชัย ชาวอาราบิสปกครองผืนทะเลทรายด้วยความสามารถทางการเคลื่อนที่อันเป็นเลิศ ระวังหลังเอาไว้ให้ดี ถ้าคุณเห็นเปลวเพลิงแห่งอิกฟรีดเข้าแล้วก็ แสดงว่าอัศวินแห่งอาราบิสได้ไล่ตามคุณมาแล้ว อิกฟรีดก็เป็น Guardian เนี่ยนะครับ โจมตีนี่คือโดนสามช่องเลยสามทิศทางด้านหน้า โจมตีกระจายนะครับ ใช้เงินซื้อก็จีนี่นะครับ ใช้กับศัตรูได้ก็คือล็อกไม่ให้ศัตรูเคลื่อนที่ ใช้กับพวกเราก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ unit พิเศษที่ใช้เงินซื้อได้ในอ่าซื้อก่อนเข้าเกมนะครับ คือ Assassin นักฆ่า ชอบมากครับ มันโจมตีระยะไกลสองช่อง โจมตีปุ๊บแล้วกลับมาที่เดิม ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ชอบที่มีพลม้าครับ เริ่มมาคือเราขยายอาณาเขตได้ไกลครับ ครับเผ่าต่อไปเดี๋ยวเราข้ามไปที่เราใช้เงินในเกมซื้อได้ก่อน โอ้ภาษาไทยเรียกอะไรเนี่ย จักจักรัฐนะครับ ภาษาอังกฤษมันชาครัตอะไรสักอย่าง โลกทั้งใบทำให้ใจสงบ ชาวจักรัฐสามารถทำการค้นคว้าความรู้รอบความรอบรู้ได้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วอ่าค้นคว้าอันสุดท้ายขวาสุดเลยครับ ปกติจะต้องรออีกตาหนึ่ง แต่อันนี้คือกดปุ๊บเรียนรู้ได้เลย ผ่านการทำสมาธิของพวกตน ส่วนตัวช้างสงครามนับเป็นผู้พิทักษ์แบบสะเทินน้ำสะเทินบก ที่เป็นที่น่าหวั่นสะพรึงยิ่งในยามการศึก Guardian นี่คือลงน้ำได้เลยนะครับ สามารถโจมตีได้หลังเคลื่อนที่เข้าหรือออกจากน้ำ อืม ก็ดีนะครับ เมื่ออยู่ในน้ำการโจมตีจะกลายเป็นแบบระยะไกล ก็น่าจะพ่นน้ำนะครับ ก็ตัวนี้ก็มาปุ๊บ มาเรียนรู้ลงเลื่อยไม้ไว้เลยแล้วก็เนื้อนะครับ แต่ไม่มี unit พิเศษนะ มีแค่ตัวเดียว unit เฉพาะก็จักราม unit โจมตีระยะไกลที่ใช้อาวุธขว้าง แล้วก็ Guardian พิเศษนะครับ นักปราชญ์ลดค่าพลังป้องกันของเป้าหมายลงหนึ่ง turn หรือใช้กับเราจะเป็นสร้าง barrier ขึ้นมาป้องกันนะครับ อีกสองเผ่าที่ใช้เงินในเกมซื้อได้นะครับ อาร์ทูเนียนนะครับ ความภูมิใจในวาจาสิทธิ์ ศรัทธายิ่งในคมดาบ กองอัศวินแห่งอาร์ทูเนียนแสดงความจงรักอันไม่สั่นคลอนต่อองค์กษัตริย์ของพวกตน พวกเขาปกปักด้วยเกียรติ และต่อสู้ด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้า แต่แน่นอนว่าถ้าสวมหมวกเหล็กอยู่แบบนี้คงไม่สามารถดื่มชาได้ อืม มีมุกนะฮะ อันนี้ก็เริ่มเกมจะได้เงินเพิ่ม ห้าทองนะครับ การเคลื่อนที่ของเรือบวกหนึ่ง แล้วก็เริ่มมาก็สามารถเก็บหอยได้เลยนะครับ Unit เฉพาะที่ใช้เงินซื้อได้ก็มีพาลาดินนะครับ สามารถฟื้นฟู เอช พี ของ unit ฝ่ายเราได้ สร้างมาสัก สองสาม ตัวนะ โอ้โห ยืนฮิวกัน มันเลยฮะ ส่วน Guardian กริฟฟินนะครับ บินมาเลย โจมตีเป้าหมายจากเบื้องบนและสร้างความเสียหายใส่ศัตรูโดยรอบ เหมือนทิ้งระเบิดนะ มันบินไปพุ่งลงพื้นตุ้มรอบทิศนะครับ ส่วนถ้าใช้เงินซื้อ unit พิเศษ Guardian อีกแบบหนึ่งที่เลือกได้ ก็นักบวชนะครับ skill ที่ใช้กับศัตรูก็เปลี่ยนใจเป้าหมายให้กลับใจมาอยู่ฝ่ายเรา ไม่สามารถใช้กับผู้พิทักษ์ได้ ตะกี้ก่อนหน้านี้มีควบคุมได้หนึ่งตานะครับ แต่นี่คือเอามาเป็นของเราเลย โกงกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เป้าหมายจนเต็ม พร้อมล้างผล debuff ไม่แน่ใจว่าไอ้ฟื้นฟู เอช พี นี่เสีย เอช พี แล้วด้วยไหมนะครับ ต้องเข้าไปลองดูครับ อีกเผ่าหนึ่ง เผ่าสุดท้ายสายฟรีนะครับ อเล็กซ่า เฮ้ย มองตามกล้องด้วย ผู้มิอาจทนทุกข์ มิอาจอยู่ยังได้ชมสุข อเล็กซ่าเป็นชนชาติที่กล้าแกร่ง ผู้ไม่ยอมแพ้ให้กับสภาพอากาศอันหนาวเหน็บ หมีสีน้ำตาลเป็นสัญลักษณ์แห่งพละกำลัง และความแข็งแกร่งแบบชายชาตรีของพวกเขา Guardian ก็เป็นหมีนะครับ สร้างความเสียหายใส่เป้าหมายและทำให้ติดมึนหนึ่ง turn ก็โอ้โห ถ้าเจอตัวตัวนี่ทำอะไรไม่ได้นะ หมีตบก็ยืนนิ่งไปอีกตาหนึ่ง Guardian ทางเลือกนะที่ใช้เงินซื้อเพิ่มได้ก็เป็นแม่มด มี skill โจมตีเป้าหมายทำให้ unit รอบโดยรอบช้าลง ใช้กับทีมเราก็ป้องกันเป้าหมายจากการโจมตีระยะประชิดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เหมือนเป็นอมตะตาหนึ่งประมาณนี้นะครับ Unit เฉพาะที่ซื้อได้ก็เป็นกองทหารม้า มีพลังในการเคลื่อนที่ ในการเคลื่อนตัวสูงก็น่าจะเดินไปได้ไกลนะครับ มีระยะโจมตีที่กว้าง แต่ไม่สามารถโจมตีหลังทำการเคลื่อนที่ได้ จะโจมตีต้องยืนนิ่งๆนะครับ เริ่มมาก็มีพลธนูเพิ่มมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเผ่าที่ผมเองก็ยังไม่มีนะครับ เพราะมันต้องใช้เงินซื้อนะ หนึ่งร้อยบาท แร็กนา โอ้ เหมือนจะมีมังกรนะครับ Guardian เป็นมังกร ที่เห็นข้างๆเป็นตัวเทาๆนี่คือยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวผมลองดูที่อื่น อ่า ก็คือเป็น unit พิเศษประจำเผ่ากับ Guardian พิเศษที่ต้องใช้เงินซื้อนะครับ ที่จะเป็นเทาๆ แร็กนา เรามีชีวิตอยู่เพื่อสู้ต่อไป ชาวแร็กนา นั้นหยาบกร้านและเย็นชายิ่ง เฉกเช่นเดียวกันกับบ้านเกิดอันหนาวเหน็บของพวกตน พวกเขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญ ผู้ชำนาญการต่อสู้ทางทะเลยิ่งเหนือกว่าเผ่าอื่นใด อืม เพราะมีมังกรใน Guardian นะครับ เอ้า นึกว่า อ๋อ นี่ไง เป็น unit บินนะครับ การโจมตีจะลดผลการเคลื่อนที่ของ unit ที่อยู่ใกล้ๆ Guardian ทางเลือกนะครับที่ซื้อได้ หมอผี แช่แข็งเป้าหมายหนึ่ง turn ใช้กับเราก็จะเป็นทำให้เป้าหมายสามารถขโมย เอช พี ได้หนึ่ง turn อืม unit เฉพาะก็ Berserker ค่าพลังโจมตีพลังป้องกัน และการโต้ตอบกลับจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อ เอช พี เหลือน้อย ใกล้ตายยิ่งบ้านะครับ Berserk นะ ตีแรง อันล่างสุดนี่อะไรเนี่ย ต้องจัดการอีกสองเป้าหมายสำหรับการเลื่อนขั้น อืม เงื่อนไขการเลื่อนขั้นลดเหลือแค่ปราบ unit สองครั้ง ปกติจะเลื่อนขั้นต้องฆ่าสามตัวนะครับ เผ่านี้ก็จะเลื่อนขั้นไวหน่อย ต่อไปคาทุมบ้า Guardian ยังกับผีพรายนะครับ อยู่ในน้ำด้วย คาทุมบ้า ยามอยู่ในป่า จงสงบเงียบถ่อมตน ชาวคาทุมบ้าอาศัยอยู่ลึกในป่าดงดิบ หน้ากากของพวกเขาเป็นสื่อกลางนำพาพลังธรรมชาติเข้ามาสู่ กายาบรรดานักรบของตน ใบหน้าที่แท้จริงภายใต้หน้ากากยังคงเป็นปริศนาอยู่ ด้วยเพราะไม่มีใครรอดชีวิตมาบอกเล่าเรื่องได้ Guardian เป็น creeper นะครับ มีค่าพลังโจมตีสูง ยามสิ้นชีวิตจะปลดปล่อยพิษใส่ศัตรูโดยรอบ ตายแล้วปล่อยพิษนะฮะ Guardian ทางเลือกเป็นแม่หมอ แสดงพื้นที่โดยรอบของเป้าหมาย ใช้กับศัตรูเหมือนเป็น spy นะครับ ใช้กับเราเป็นเพิ่มระยะโจมตีให้กับเป้าหมายหนึ่ง turn Unit เฉพาะใช้เงินซื้อได้เป็นจากัวนะครับ ปีนภูเขาได้โดยไม่ต้องพึ่งการค้นคว้าทางเทคโนโลยี และขโมย เอช พี ยามโจมตีได้ มีดูดเลือดนะครับ ข้อได้เปรียบหนึ่งโบราณสถานหรือมากกว่า เริ่มเกมโดยมีโบราณสถานอย่างน้อยหนึ่งแห่งอยู่ใกล้เมืองหลวง อืม เอ๊ะ เผ่านี้เจ็ดสิบบาทเอง ต่อไป ไอออนแคลด โห Unit เฉพาะเนี่ยครับ ยังกับไอออนแมนนะฮะ มีไอพ่นบินได้ หน้าตาเป็นหมีหมดเลย หุ่นยนต์นี่นะ นี่ก็สมองกลวงมาเลยนะ Guardian ยังกับแท้งอะไรเนี่ย โอ้ มีข้างหลังนะครับ เฮ้ย เพิ่งเห็น มีดำน้ำ มีอะไร โห แจ๋วมาก บ้านก็เท่นะครับ ไปดูกัน ไอออนแคลด ในปฐมกาลมีไอน้ำอยู่ ไม่มีใครรู้เรื่องราวของพวกไอออนแคลดมากนัก แต่ว่ากันว่าพวกเขาเป็นหุ่นเครื่องจักรไอน้ำที่ช่างคิดคำนวณ ภายใต้สีหน้าที่ไร้อารมณ์เรียบเฉย เป็นใบหน้าแบบ poker face อันเป็นฝันร้ายสำหรับคนที่ร่วมเล่นเกมกับพวกเขา Guardian ชื่อไซคลอปนะครับ อย่างกับแทงน้ำนะ ยิงลำแสงมรณะ ที่ทะลุทะลวงทุกอย่างในรัศมี Guardian ทางเลือกที่ซื้อนะครับ นักประดิษฐ์ ระเบิดเวลาจะถูกติดตั้งเมื่อเป้าหมายถูกสังหาร ระเบิดเวลาจะระเบิดตามมาใน turn ถัดไป สร้างความเสียหายศัตรูโดยรอบทั้งหมด อืม ใช้กับเราเป็นสร้างเครื่องกีดขวาง อืม Unit เฉพาะเป็น Hover Rider ตัวที่เราเห็นล่างซ้ายเมื่อกี้นะครับ พลทหารม้าที่ถูกดัดแปลงให้บินได้ แปลว่าข้ามน้ำได้แน่นอน คุณสมบัติพิเศษ เริ่มมาก็ระยะการมองเห็นของเมืองทั้งหมดบวกหนึ่ง อืม ถ้าชิงเมืองปุ๊บก็เห็นโดยรอบเพิ่มนะครับ หน้าตามันหลอนอย่างเลยนะครับทีมนี้ ถัดไปครับ อเมซอน เฮ้ย เดี๋ยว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  ตรงกลางเป็นแมงมุมนี่ตัวอะไรอะนะผมว่า Guardian แน่นอน เรือรบข้างหลังก็อลังการนะครับ มีวาดตาด้วยนะครับ วาดตาคมไม่กลัว โอ้โห Unit เฉพาะนี้เป็นยายแก่ๆนะครับ กับขี่ม้ามีธนู ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวนะ มันพิมพ์ว่าแอมะซอนนะฮะ ไม่ใช่อเมซอน อ่ะ แอมะซอนก็แอมะซอนนะฮะ ไม่มีแผ่นดินให้บุรุษอยู่ อ๋อ เป็นสาวล้วนเหรอเนี่ย สมาชิกในชนเผ่าแอมะซอน ล้วนแต่เป็นสตรีทั้งสิ้น ดินแดนของพวกเธอดูสงบสุขเมื่อยามแรกเห็น แต่นักรบหญิงของเผ่านั้นแกร่งมาก และคุณอาจจะจบชีวิตลงได้ง่ายๆ หากชะล่าใจประมาทพวกเธอเกินไป Guardian เป็นทารันทูล่านะครับ เปลี่ยนศัตรูเป็นไข่แมงมุม ซึ่งจะกลายเป็นลูกแมงมุมในภายหลัง โอ้สุดยอด ที่เป็นเผ่าที่ไม่มีบุรุษเลยนะครับ เขาอิงจากแมงมุมที่แบบ ผสมพันธุ์แล้วก็กินเพศผู้ไหม ไม่แน่ใจหรือนะมันตั๊กแตนหรืออะไร เอาเป็นว่า ไปดูต่อครับ ข้อได้เปรียบเริ่มมามีห้าทองนะฮะ เริ่มเกมมีพลธนู Unit เฉพาะวาคาลี่นะครับ โอ้โห Unit โจมตีระยะไกลที่มีการเคลื่อนที่สูง ผู้พิทักษ์ทางเลือกเป็นผู้อาวุโสนะครับ เปลี่ยนให้เป้าหมายกลายเป็นแกะหนึ่ง turn อืม จอมเวททั้งนั้น ใช้กับเราเป็นสร้าง barrier รอบตัวเป้าหมายหนึ่ง turn barrier ป้องกันความเสียหาย ยี่สิบ หน่วย สูงมากนะครับ ยี่สิบ หน่วย ไปครับทีมต่อไป ยามาโนะ ญี่ปุ่นมาเลย ซ้ายมือนี่ โอ้โห หน้าตาเอาเรื่องเลย ซามูไร เฮ้ย ผู้เฒ่าเต่าปะเนี่ย ขี่เมฆด้วย อ่า Guardian เป็นน้องอะไรไม่รู้นะ หางยาว โอ้ย มัน unit เฉพาะอีกตัวป่ะเนี่ยที่ เออ ไม่ใช่เนาะ ขี่ม้ามีหอก อันนั้น ชื่อ unit อะไรผมจำไม่ได้ละ แต่ตัวธรรมดาแล้วฮะ ไปดูกัน ยามาโนะ มีแต่ผู้ที่ออกเร่จึงจักพานพบหนทางใหม่ ชาวยามาโนะเป็นชนเผ่านักสำรวจที่เชี่ยวชาญการเดินเรือเป็นอย่างมาก การจัดแต่งดอกซากุระและการประดับประดาชุดเกราะอย่างงดงาม บ่งบอกว่าพวกเขามีหัวใจสุนทรีมากเพียงไร โอ้ Guardian อะไรเนี่ย คาไมทาจินะครับ การโจมตีออกมาเป็นลมคมเคียวสามทิศทาง ประมาณว่าเป็นเทพแห่งลมหรือเปล่านะครับเนาะ อ่า Guardian ทางเลือกเป็นนักพรตนะครับ สลับตำแหน่งกับเป้าหมาย ไม่สามารถใช้กับฝ่ายศัตรูที่อยู่ในเมืองได้ ใช้กับเราจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเป้าหมายขึ้นหนึ่ง turn Unit เฉพาะคือโรนินนะครับ โรนินนี่คือไม่มีนายนะครับเนี่ย ถ้ามีนายจะเป็นซามูไรนะฮะ Unit ระยะประชิดที่มีพลังโจมตีสูงแต่พลังป้องกันต่ำ เทคโนโลยีของเผ่า โผล่มาปุ๊บก็คือมีผืนน้ำกับพลระเบิดเลยลงน้ำได้ อ่า ฝึกฝนพลระเบิดได้โดยไม่ต้องพึ่งการค้นคว้าทางเทคโนโลยี เริ่มมาก็มีเลยนะครับ ลงน้ำได้เลย ครับ เผ่าต่อไป บาซาเอล ยมทูต มีแต่ลูกกระตานะครับ ถือเคียว ข้างหลังเป็นอีแร้งเป็นอะไรเนี่ย หัวกะโหลกหมดเลยนี่นะ เผ่าอันเดสแน่นอนนะครับ ชีวิตนั้นสิ้นแต่ความตายนั้นนิรันดร์ อ่ะ ชีวิตนั้นสั้นแน่ๆเลย สละมันซ้อนๆกันนะครับ บาซาเอลเป็นอาณาจักรแห่งความมืด ที่คาคับคั่งด้วยพวกผีดิบ จำต้องใช้ความกล้ามากมาย หากคิดจะย่างกรายเข้าไปในดินแดนดังกล่าว Guardian ผู้พิทักษ์เป็นอีกากินซากนะครับ Unit บินการโจมตีที่ส่งผลขโมย เอช พี ดูดเลือดได้ ผู้พิทักษ์ทางเลือกเป็นจอมขมังเวทนะครับ จะเรียกโครงกระดูกนักธนูออกมาเมื่อเป้าหมายถูกกำจัด ใช้กับเราก็เป็นดูดกลืน Unit ฝ่ายเดียวกันเพื่อฟื้นค่า เอช พี และเพิ่มพลังโจมตี เฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย กินพวกเดียวกันด้วย Unit เฉพาะนะ ผู้ไม่รู้ตาย การโจมตีแบบสามทิศทาง ผีจะถูกเรียกออกมาเมื่อสิ้นชีวิต ฮะ ไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อดิเนี่ย เอาพวกเราไปตายนะ ก็ได้ Unit เฉพาะเลยอย่างนั้นเหรอ เออ แจ๋วนะฮะ เพิ่ม เริ่มเกมโดยมีพลทหารม้านะครับ และเทคโนโลยีของเผ่าฝึกพลทหารม้าได้โดยไม่ต้องพึ่งการค้นคว้า โอเค ต่อไปนะครับ เอมพีเรียม หน้าตาโรมันโรมันนะครับ แหม จิ้งจอก จิ้งจอก เอมพีเรียม หนทางมิพานพบ ก็จักแพ้ว ถางทางเอง ชาวเอมพีเรียมมีจุดเด่นในเรื่องการขยายดินแดนและการส่งกองกำลังของตนออกไป ซึ่งนั่นก็เป็นผลมาจากความชำนาญในการสร้างถนนของพวกเขา และแม้ตัวอัศวินเกราะหนักอาจจะแลดูเชื่องช้า แต่หมาป่าโลกันนั้นกลับรวดเร็ว และสามารถปลิดชีพศัตรูได้ในพริบตา เริ่มเกมโดย สร้างถนนได้โดยไม่ต้องค้นคว้านะครับ และค่าสร้างถนนลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสองเหรียญก็เหลือเหรียญเดียวนะครับ Guardian เป็นหมาป่าโลกัน เมื่อโจมตีสามารถกระโดดข้ามช่องหรือ Unit ไปได้ ตีและข้าม ข้ามช่องไปเลยนะครับ Guardian ทางเลือกเป็นจอมเวทหญิง ปล่อยลูกไฟลงบนเป้าหมาย สร้างความเสียหายแบบกระจายไปยัง Unit รอบๆ และทำให้ช่องนั้นไฟลุกไหม้ เหมือนติดพิษนะฮะ เดี๋ยวชีวิตก็ลดเรื่อยๆในช่องนั้น ใช้กับเราก็ทำให้เป้าหมายสามารถโจมตีซ้ำได้เมื่อกำจัดศัตรูได้ อืม Unit เฉพาะเป็นกองพลนะครับ Unit ระยะประชิดที่มีความสามารถทะลุทะลวง มีค่าพลังป้องกันเหนือกว่าพลหอก ต่อไปครับ สามก๊ก โอ้โห จีนจีนนะครับ Guardian เป็นมังกร น่ารักมาก เฮ้ย มีกวนอูด้วย มีลิโป้ โห หน้าตาหลายๆคนนี่คุ้นๆนะฮะ นึกชื่อไม่ออก อ่า ถือพัดขวามือ Unit พิเศษนี่ ชื่ออะไรนะ อ้าวนึกไม่ออกนะฮะ เป็นตัวมันสมองเลยนะครับเนี่ย ไปดูกัน หนึ่งเดียวเพื่อทั้งหมด ทั้งหมดเพื่อหนึ่งเดียว ภายใต้ธงศึกที่รวมบรรดาชนเผ่าของ Hexonia เอาไว้เป็นหนึ่ง สามอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ได้หลอมรวมกันเป็นพันธมิตรสามก๊ก และโดยอาศัยมังกรแดงเป็นหัวหอกหลัก พวกเขาไม่เป็นสองรองใครแน่ Guardian เป็นมังกรแดงนะครับ Unit บินโจมตีระยะไกลสามารถทำให้ช่องไฟลุกไหม้ได้ อืม Guardian ทางเลือกเป็นนักยุทธศาสตร์นะครับ อ่า นึกออกแล้ว จูกัดเหลียงนะครับ มันมีอีก สองสาม ชื่อนะ ผมนึกไม่ออก สร้างความเสียหายและทำให้ Unit สับสน Unit ที่ติดสับสนไม่สามารถโจมตีหรือตอบโต้กลับได้ ใช้กับเราจะเป็นสร้างหอสังเกตการณ์ไม่สามารถสร้างในเขตศัตรูได้ โอเค Unit เฉพาะเป็นหน้าไม้กล Unit โจมตีระยะไกลที่สร้างความเสียหายแบบแถวแนวนอน อืม เริ่มเกมโดยเมืองหลวงมีเลเวลสาม โอ้โห เผ่าต่อไปนะครับ อ้าว เผ่า อ่า เหลืออีกสองเผ่า ฟาลัส โอ้โห ดูหน้าก็รู้นะว่าอียิปต์แน่นอนนะครับ นี่ไงมีพลหอกอยู่หลังม้า มีรถม้าเกวียนนะครับ แล้วก็มีอนูบิสนะครับ ข้างหลังก็เป็นอินทรีเป็นอะไรสักอย่าง ลอยบนน้ำเท่มาก ดูเมืองข้างหลังนะครับ <laughs> เผ่าฟารัส หลังสิ้นชีวาวาย สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ชาวฟารัสบูชาสุริยเทพ พวกเขามีสมบัติล้ำค่าแต่โบราณตกทอดมามากมาย และในยามศึกพวกเขาสามารถใช้มนตราอันน่าหวั่นสะพรึง ที่มีอำนาจบงการควบคุมความตายได้ Guardian เป็นฮอรัสนะครับ Unit บิน เรียกแมลงปีกแข็งออกมา ออกเมื่อหน่วยเป้าหมายถูกลบออก ฆ่าแล้วก็เรียกแมลงปีกแข็งออกมาอย่างนั้นเหรอ ผู้พิทักษ์ทางเลือกนะครับ เป็นนักยุทธศาสตร์ อนูบิสนั่นเองนะครับ ถ้า Unit เป้าหมายถูกกำจัดภายในหนึ่ง turn มันจะกลายเป็นมัมมี่ อันนี้เนี่ยใช้กับเผ่าตัวเองนะ เป็นสีเขียวๆเนี่ย Unit เฉพาะเป็นรถศึกนะครับ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆ ภายหลังการเคลื่อนที่ แล้วสามารถโจมตีซ้ำอีกครั้งได้หลังจากนั้น เมืองเพิ่มเติมเริ่มเกมโดยได้รับเมืองเพิ่มขึ้นมา หา เริ่มเกมมีสองเมืองงั้นเหรอ Unit เพิ่มเติมเริ่มเกมโดยมีพลรบเพิ่มมาในแต่ละเมือง โอ้เริ่มมามีพลรบสองเมืองเลยนะครับ สองตัว หนึ่งร้อยบาทนะครับ เผ่าสุดท้ายแล้วครับ อะไรเนี่ย ม็อกเตโซ แมงอะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ย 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 ทำไมโจรสลัดเป็นหัวกะโหลกแล้วเนี่ย ส่องกล้องอยู่นะ ใส่หน้ากากหรือเปล่าเนาะ เมืองก็เท่นะครับ ด้านหลังนะครับ เรือก็น่ารัก มาดูกัน ม็อกเตโซ แม้แต่ดวงตะวันก็ยังมิอาจขึ้นโดยลำพัง ด้วยเพราะชาวม็อกเตโซต้องการทำการบูชายัญต่อทวยเทพ สงครามจึงมิอาจหลีกเลี่ยงไปได้ จงยืนหยัดต่อสู้จนตราบสิ้นลมหายใจยามเผชิญหน้ากับพวกม็อกเตโซ เพราะคุณคงไม่อยากถูกจับตัวไปเป็นแน่ ถูกจับตัวไปก็โดนบูชายัญนะครับ Guardian ผู้พิทักษ์เป็นงูพายุนะครับ Unit บินสายฟ้าถูกโซ่สร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบ อืม คือมันยืนติดกันห้าหกตัวก็น่าจะโดนหมดนะฮะ ผู้พิทักษ์ทางเลือกเป็นนักต้มตุ๋น ชื่อน่าเกลียดมากเลยนะ ใช้เศษศัตรูเป็นผลักกระเด็นสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ทั้งหมด นะเหมือนเดินเข้าไปกลางวงอะไรแล้วก็ตุ้มทุกตัวปลิวออกหมด ใช้กับฝั่งเราเป็นสังเวย Unit พันธมิตรเพื่อเพิ่มความสามารถในการรักษาเป็นสองเท่า Unit เฉพาะเป็นอูฐขนยาวนะครับ หน่วยระยะไกลเพื่อการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เริ่มมาปุ๊บประชากรทุกเมืองบวกหนึ่งแล้วก็โบนัสเกษียณอายุ ทองบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ อะไรเมื่อ อถอนตัวคืออะไร เวลาเรากดขายมั้งครับเนาะตอนอัปเกรดภูเขาแล้วก็สร้างถนนแล้วก็น่าจะอีกอันหนึ่งนะกิลหรือสมาคมอะไรสักอย่างแล้วเราจะสามารถขาย Unit ได้น่าจะใช่นะครับ ขายได้ตังค์เพิ่ม ครับและนี่ก็หมดแล้วนะครับ เผ่าทั้งหมดของ Hexonia นะครับ